ตำรวจทางหลวงแนะเส้นทางเลี่ยงหลังสะพานถล่มพระราม 2แนะประชาชนค่ะตรวจสอบเส้นทางก่อนออกเดินทาง ตำรวจทางหลวงประชาสัมพันธ์เส้นทางเลี่ยงเหตุสะพานถล่มถนนพระราม 2กิโลเมตรที่ 21+600 ค่ะที่หน้ามหาชัยเมืองใหม่นะคะเนื่องจากการรื้อถอนโครงสร้างเหล็กลงมายังไม่แล้วเสร็จค่ะทางตำรวจทางหลวงจึงขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนนะคะหลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางดังกล่าวพร้อมกับแนะนำเส้นทางเลี่ยงเพื่อความสะดวกปลอดภัยค่ะ สำหรับเส้นทางขาเข้ากรุงเทพค่ะรถจากภาคใต้นะคะให้ใช้ถนนเพชรเกษมเข้าสู่กรุงเทพรถจากจังหวัดสมุทรสงคราม บางโทรัฐค่ะให้ใช้เส้นทางหลวงหมายเลข 375 มุ่งหน้าอำเภอบ้านแพ้วออกจังหวัดนครปฐมแล้วขึ้นถนนเพชรเกษมเข้าถนนบรมราชชนนีสู่กรุงเทพค่ะแล้วก็รถจากมหาชัยสมุทรสาครใช้ถนนเศรษฐกิจต่อเนื่องไปถนนพุทธสาครถนนพุทธมณฑลสาย 4และถนนบรมราชชนนีเข้าสู่กรุงเทพส่วนเส้นทางขาออกจากกรุงเทพนะคะรถจากกรุงเทพใช้ถนนบรมราชชนนีเข้าถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าลงสู่ภาคใต้ รถจากต่างระดับบางขุนเทียนค่ะให้ใช้ถนนเลียบชายทะเลบางขุนเทียนเข้าสู่ตัวเมืองมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครจากนั้นก็เข้าถนนพระราม 2มุ่งหน้าสู่ภาคใต้ทั้งนี้นะคะตำรวจทางหลวงก็ขอความร่วมมือผู้ที่ใช้รถใช้ถนนค่ะให้ปฏิบัติตามเส้นทางเลี่ยงนี้นะคะเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการจราจรติดขัดแล้วก็ขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นค่ะ